แล้วมันก็เขาหน้าผากเขาเป็นคนที่ฉลาดเขาจะเป็นคนที่สวยมากนะเนี่ย เดี๋ยวไม่สวยนะน่ะลงคลิป
เก่งมาก
นะทำหน้าไม่สวยเนี่ย
อดทนหน่อยค่ะ
หนูเจอดีเนี่ยหนูโชคดีที่หนูเจอยายเนี่ยเห็นไหมตาเขาสวย
มีแต่คนบอกตาสวย
ตาสวยประกายโอ้โหเขาทนเขาเก่งมากเลยโหเด็กืเก่งเก่ง
อ ม
คุยกับเขาแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมาหายายพรนะให้ยายพรนวดให้แต่จะเจ็บหน่อยนะหนูทนได้ไหมทนได้ครับพ่อเขาบอกงี้
ไม่เห็นจะเจ็บเลยนะลูกนะ เห็นนะไม่เห็นจะเจ็บเลยนะเดี๋ยวยายมีขนม หนูอยากได้นั่นไหมล่ะตะไคร่ไหม หนูอยากได้ตะไคร่ไหม
ตาไข่
นะ
อุ๊ย พี่ไข่
พี่ไข่อ่ะหนูอยากได้พี่ไข่ไหมเดี๋ยวหนูไปขอกับลุงข้างในอ่ะ
อืม
ลุงก็มีพี่ไข่หรือเปล่า
อืม
หืม ลุงก็มีพี่ไข่อ่ะ
เก่งมากลูกอด
นวดแบบร้อนๆโควิดไม่ต้องไปในห้องแอร์นะลูกนะ กลัวเขาร้องถ้าหักดิบทีเดียวเนี่ย
อืม อืม
โอ้วันหลังก็ไม่มาเลยอีกว่ายายแกล้งหนู
และนี่คือโฉมหน้าของยายพรนะครับ คนที่นวดให้น้องเหมย
<laughs> คนที่ยายเป็นยาย
ได้พูดเก่ง
ยายไม่
มาไม่ได้นะ
ช่วงนี้ยายไม่ค่อยรับแต่ว่ายายเห็นหนูมายายก็เลยต้องรับ
ไม่ค่ะคนโน้นคนนี้ทักบอกว่าโอ้เคี้ยวเหงือกใหญ่แล้วมะ แฟนพี่ลุงบอก
เขาเคี้ยวเพราะเขาขันฟัน
อืม ปากเบี้ยวไปหมดแล้วเขาบอก
เขาขันฟัน
ตาเริ่มจะตีเขาอีกแล้วเขาบอก
ไม่ตีนะลูกนะ ตีไปไหนเนี่ยเดี๋ยวขึ้น
ทนนิดเดียวลูกจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วแป๊บเดียวครับ
เดี๋ยวค่อยไปไหน ตาก็โตเดี๋ยวจมูกก็หนูก็มันเด้ง
อุ้ย
เดี๋ยวจมูกก็ขึ้นด้วยลูก
หนูจะมีดั้งไหมคะ
มี
มี
<laughs>
นี่ เดี๋ยวหนูก็มีดั้ง เห็นไหมล่ะตาก็สวยเดี๋ยวคิ้วก็สวยเนี่ย
ก็ วันนี้คือร่องรอยจากการนวดนะครับก็จะแดงหน่อย อันนี้นวดอะไรครับยายครับ
ก็เรียกการนวดกดจุดเปิดลมปราณค่ะพวกเส้นที่ตีบตันทั้งหลายมันจะช่วยได้
โอ้ให้ดึงจมูกด้วย
เดี๋ยวดึงจมูกเดี๋ยวทีนี้วิธีการปรับจมูกให้หนูมีดั้งโด่งนิดเดียวลูกนะ
<laughs> เดี๋ยวให้ยายดึงดั้งให้
โอเคนะ
อ๋อนี่คือการปรับดั้ง
ปรับดั้งนิดเดียว แต่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะคะ
จะไปทำเองไม่ได้นะ
ทำเองไม่ได้ มาดูสิเนี่ยดูต่อไปก็จะคิ้วสวยเห็นไหมเขาตั้
นี่หน้าก็จะแดงๆหน่อยนะครับ
ง คิ้วก็ตั้งแล้วก็ไม่มีเขาเดิมแล้ว เดี๋ยวให้ยายนวดนะเดี๋ยวยายให้พี่ไข่นะ
เอาไหมเอาพี่ไข่ห้อยติดคอเลยเนาะ
เห็นไหม
เอาพี่ไข่ห้อยติดตัวเลย
ไปบอกลุงลงว่า เดี๋ยว หนูจะได้พี่ไข่แล้วนะ เป็นยังไงมั่งลูก เบาไหมคะ
เสียบ
เจ
แสบ็
บ
แสบหน่อยเจ็บหน่อยไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวก็หายเนาะ
หน่อยเดี๋ยวก็ดี
เขาเรียก
เดี๋ยวมันก็เข้าฟืบปากก็เข้าที่ ไม่เป็นไรตัวเอ้ยนี่หายแล้วเลือดมันเริ่มไปเลี้ยงสมองหน้าก็เริ่มเต็มเห็นไหม เขาเปลี่ยนไปตั้งเยอะยายดีใจแล้วเนี่ยหนูสวยขึ้นอะ
โอ้ยสวยด้วย
หายแน่นอน1,000,000%
ทนเจ็บหน่อยลูกเดี๋ยวก็หายแล้วเดี๋ยวหน่อยหนูก็จะพูดเก่งแล้ว
พูดเก่งเลยร้องเพลงกับลุงรงอ่ะ
พูดชัด
ที่ขอพับ
เต้นคอพับ
เต้นคอพับ
เต้นคอพับเต้นยังไงอะลูก
ขอพับ
แฟนคุณคอพับ
ขอพับ
พับพับพับตอนนี้ดันหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย
เออ
เขาชอบเพลงนี้
นะ เออร้องกับลุงลงด้วยเปล่าลูก
เสียบโซ่
เดี๋ยวเต้น
นะ
เสียบโซ่
ไปคุยแชบโชว์
อ๋อเขาไปเต้นเพลงนี้ที่รายการคุยแซบโชว์
เบา
อุ้ยเบา
โอ้ นิดเดียวลูกอันนี้แหละทำให้สวยทำให้สวยนิดเดียวลูกนิดเดียวเดี๋ยวยายให้
นิดเดียวทนเจ็บหน่อยทนเจ็บหน่อย
เดี๋ยวยายให้พี่ไข่ลุง
นิดเดียวนิดเดียวทนเจ็บหน่อยทนเจ็บ
เอาพี่ไข่มาให้หลานหน่อยมีพี่ไข่หรือเปล่า
ทนเจ็บหน่อยทนเจ็บหน่อย
มันจะเจ็บนิดเดียวเลย
ลุงมีพี่ไข่หรือเปล่า
ยายเล่นทีเผลอ
ดึงหน่อยลูกดึงหน่อยดึงหน่อยหนึ่งลูกดึงนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
พ่อก็ชวนคุยยายก็เล่นทีเผลอ
เดี๋ยวลุงบอกถามลุง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกยายรักหนูยายรักหนูนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยายรักหนูยายรักหนูลูก
ยายรักหนูยายทำให้หนูสวยลูกยายทำให้หนูสวย
หนูจะได้สวยลูกนิดเดียวนิดเดียว
ไหนเต้นคอพับคอพับยังไงนะ
แฟนคุณขอพับ
เดี๋ยว ไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแล้วลูกเจ็บแค่นั้นแหละไม่
พับพับไม่พับแล้ว
<laughs> นะเดี๋ยวให้พี่ไข่ลูกเดี๋ยวให้พี่ไข่มันหาสวยลูก
นี่หน่อย
นิดหน่อยเจ็บนิดหน่อย
ฮะเจ็บนิดหน่อยเออสวย
เจ็บนิดหน่อยเหรอ
ขนาดร้องยังสวยเลยฮะ
เอ้ย
ตายังสวยเลยตาหนูสวย
บ อกยายได้ภาษาอังกฤษสีเหลืองพูดว่าไง
ไม่รู้
สีเหลือง
ไม่รู้
yellow สีส้มอ่ะสีส้ม
Yellow สีส้ม
ไม่รู้
อ๋อเลนโอ้แล้วสีเขียว
อ่า
พิมพ์
ไอ้สีชมพูติ pink
โอ้ยพอสลับสี
พ่อตลับสีข้ามไม่ได้ข้ามแล้วงง
เออ อืม
เอาใหม่ใหม่สีเหลือง ไม่เอาแล้วต่อให้หลายสีก็ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวเส้นคอเดี๋ยวคลายเบาแล้วลูกมันเริ่มโล่งแล้วนะ
เดี๋ยวหลัง
นิดเดียว
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาหายายใหม่ศุกร์หน้าโอ้ศุกร์หน้า
อืม
มาถูกก็เปล่าก็ไม่รู้ล่ะ
นิดเดียวลูกเส้นคอเนี่ยมันเริ่มโล่งแล้วลูก
ศุกร์หน้าผมไม่ได้มาเองไง
ติดคอติดอยู่ที่คอนิดเดียวลูก
นิดนึงนิดนึง
แต่เดี๋ยวก็โล่งลูก เดี๋ยวก็โล่ง
คือบาง น้องเหมยอาจจะเจ็บนิดนึงนะครับ บางคนบอกว่าโอ้โหต้องร้องไห้เลยเหรอม
มันเพราะว่าเส้น ไม่ใช่เส้นคัอมันมีปัญหาการไหลเวียนเลือดลมปราณเหมือนอะไรนะเขาเรียก
น ใช่ใช่
ตะไคร่น้ำที่มันเกาะอ่ะ
ใช่คือผมต้องบอกก่อนแล้วเมื่อก่อนถ้าน้องเหมยมาใหม่ๆเนี่ย คือถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียก แย่กว่านี้เยอะเลยนะครับยังปากเบี้ยวเคี้ยวเหงือกเยอะเลยตายังเป็นคนตาตี่อยู่เลยนะครับ
ตาไม่เปิด ตอนนี้ตา
หลังจากนวดกับยายพรไปได้พักหนึ่งนะครับ ก็มีหลายๆคนที่เขาสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมน้องเหมยตาโตขึ้นพูดเก่งขึ้นอะไรขึ้นนะครับ
นวดไป มยังเหมือน
แล้วหลังจากโควิดรอบแรกมาก็ไม่ได้เจอยายพรเลยจะเป็นปีแล้วเนี่ยเพิ่งได้มาเจอยายเนี่ย
อืม
มันก็ห่างหายจากการนวดไปพอสมควรนะครับน้องเหมยก็เลยอาจจะเจ็บหน่อยยังไม่ชิน
แต่ความสวยยังสวยเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้ลูกพยายามอย่าพยายามกินน้ำอัดลมกับน้ำเย็นลูก
เหมยนี่เห็นไหมยายบอกว่าไม่ให้กินน้ำอารมณ์
ยายบอกว่าไม่ให้กินน้ำอัดลมเห็นไหม
ไม่ให้กินน้ำอัดลมลูกฟันจะไม่สวยด้วยแล้วก็น้ำเย็นอย่าให้เย็นมากลูก
กินน้ำพอดีพอดีเนาะ
นะกินพอดีพอดี
อันนี้คือเป็นการนวดเพื่อแบบว่าเอาลมออกจากปาก
เปิดลมปราณ
เปิดลมปราณนะครับเพราะว่า
ที่แบบลมที่ติดอยู่ตามใบหน้าของธาตุสี่ของคนเราดินน้ำลมไฟ คือส่วนหนึ่งที่จริงอันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับว่าตอนคลอดอะทำให้เขาเป็นลักษณะที่เป็นน่ะคือขาดอากาศช่วงขณะหนึ่ง
อืม
พอตอนนี้พอตอนเราเปิดเส้นคอตรงนี้แล้วเลือดไปเลี้ยงสมองได้แล้วหน้าเขาเปลี่ยนเห็นไหมหน้าเขาหายปกติ เพราะช่วงที่ว่าเหมือนจังหวะที่ขาดอากาศหายใจช่วงหนึ่งแล้วทำให้แบบว่าสมองมันได้ออกซิเจนไม่เต็มที่มันก็เลย
ใครเคยบอกเราไม่รู้เนาะ นิดนึงอะเนาะ
ว่า
เหมือนก็ขาดอากาศหายใจนิดนึงแป๊บนึง
แป๊บเดียวนั่นแหละเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาเป็นเพราะตอนคลอดเนี่ยขาดอากาศหายใจเพราะตอนคลอด
ตอนคลอด ใครวะ อากงเปล่าวะ
ไม่แน่ใจ
อืม
เพราะขาดอากาศแล้วเป็นแบบนี้เหรอ
ทั้งนั้นแหละมันพอทีนี้เหมือนเด็กที่เหมือนเอออะไรพวกมันเป็นขาดอากาศแล้วสมองมันก็ไม่กระตุ้นแต่พอเลือดไปเต็มที่คือโอเคมันได้ออกซิเจนมันก็พัฒนาการขึ้นมา
แต่ตามทางการแพทย์เขาบอกว่า ตัว โครโมโซมผิดปกติเลยเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
ถ้าผิดปกติมันก็นวดไม่น่าจะหาย
นิดนึงนิดนึงนิดนึงจะเสร็จแล้วลูกจะเสร็จแล้ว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 
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วลูก ขอยายนิดเดียวได้ไหมล่ะลูกทีเดียวนะ
นิดเดียวนะทนหน่อยทนเจ็บ นิดเดียวลูกนิดเดียว
เออ <laughs> นั่นแหละลูกเปิดแล้วทีนั้นแล้ว
หายแล้ว
นิดเดียว
โอ้
มา
โอ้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 ยายรักหนูยายรักหนู
ไป ลุงขอพัก ยายรักหนูยายทำให้หนูสวยอะลูก
เดี๋ยวหนูจะเก่งแล้ว
หนูจะเก่งแล้วเนี่ยเห็นไหม
อืม
เห็นไหมแม่หนูก็สวยขึ้นอ่ะ ขออีกทีหนึ่งลูก
อืม อ่า
หยุด
โอ้ยหยุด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 
<laughs> ยายจะเสริมดั้งให้หนู
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ให้ยายเอาดั้งหน่อยหนูจะได้มีดั้งดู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 ดั้งขึ้นเลยอุ่นน้ำลายยืดด้วย
ยายเอาดั้งให้ทีเดียว <laughs> นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เอาทิชชู่มาเอาทิชชู่มา
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนิด
เดี๋ยวให้ยาย ทีเดียวเจ็บทีเดียวลูกเดี๋ยวให้ยายเอาดั้งให้หนูจะได้มีดั้งหน่อย
ไม่เจ็บแล้วลูกเมื่อกี้ยังไม่ใจไม่ได้ทำเจ็บเลย
หนึ่งนี่นิดเดียวเห็นไหมเห็นไหม
อ่า <laughs> แม่ไม่เจ็บแค่หน่อยนึง
นิดเดียวนิดเดียวทนเจ็บหน่อยเก่งอยู่แล้วสู้ไหมล่ะสู้ไหม
นะ ฮะ สวยสู้
สู้ไหมคะ
สู้
สู้ทำไง
สู้ทำสู้ทำ
สู้
ในเต้นคอพับให้ยายดูก่อนเดี๋ยวค่านวดเร็ว
เอาไหมแฟนคุณก็พับ
เอาเดี๋ยว
พับ
เต้นให้ยายดูหน่อยนะ
ลักษณะจะพับทั้งตัวแล้วไม่ได้พับแต่คอแล้วตอนนี้
แหมหน้าเขาสวยแล้วเห็นไหมตรงนี้เข้าแล้ว
เก่ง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 
นะ เป็นไงลูก
เอาเพลงอะไรดีเพลงอะไรดี
พอไหม
เอาเพลงอะไรดี
พอแล้วพอแล้วเ
ไปลูกข้าวไปข้างในไปขอลุงค่ะขอพี่ไข่ลุง
ดี๋ยวศุกร์หน้ามาใหม่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วขอบคุณยายก่อนขอบคุณยายก่อนขอบคุณค่าก่อน
ไปถามลุงไป จ้ะ จ้ะ
ขอบคุณค่ายายขอบคุณค่ะ
จ้าโอ้สวยไปเดินไปข้างในไปขอ
รู้